ไก่หอบเราจะทำยังไง เราจะมีวิธีแก้แบบไหน และเราจะฝึกให้ไก่ไม่ให้หอบแรง จะทำได้ยังไง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเอาสาระน่ารู้ดีๆมาบอกเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องไก่หอบนะครับ เราจะมีวิธีแบบไหนที่จะทำให้ไก่หอบ ไม่ให้หอบมากนะครับ และเราจะฝึกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ เราเอาไปทำกิจกรรมมานะครับ ทำให้ไก่เราหอบมากนะครับ หอบมาก ก่อนอื่นเลยนะครับ เราหย่อนคอนะครับ หย่อนคอเสร็จลูบหน้าลูบตานะครับ แล้วก็เอาเข้าซุมนะฮะ หลายๆคนนะครับ และหลายๆเคสนะครับ เวลาเอาทำกิจกรรมมาแล้วนะครับ ไก่หอบแรงนะครับ ไก่หอบแรง ก็เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดเนื้อเช็ดตัวจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำให้ไก่ของเราเคยตัวนะฮะ มันก็จะหอบแบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับนะ ตอนนี้เราจะมีวิธีบังคับนะครับ บังคับให้ไก่เราไม่ให้หอบมากนะครับ หอบมากหรือหอบแรงนะฮะ เราทำกิจกรรมมานะครับ การฝึกเขานะครับ เราแค่หย่อนคอนะฮะ แล้วก็เช็ดหน้าเช็ดตา แค่นั้นพอนะครับ แล้วก็เอาเข้าซุมเลยนะครับ ให้เขาหายหอบจริงๆนะฮะ แล้วก็เอามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวเขานะครับ พอเช็ดเนื้อเช็ดตัวเสร็จนะฮะ ให้กินยาบำรุงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเอาเอาไปปล่อยแดดนะครับ เราเอาไปปล่อยแดด พอตัวแห้งนะครับ พอตัวแห้งแค่นั้นพอนะครับ ทำแบบนี้นะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไก่ใหม่ นะครับ ไก่ใหม่อ่ะ หอบทุกตัวนะฮะ เป็นมันเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นมันเป็นเรื่องปกติที่อ่า เพราะไก่มันไม่เคยนะ ไก่ใหม่ของเรามันก็ทำให้หอบไว นะหอบไวมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางบางตัวนะฮะไก่บางตัวที่ บางตัวที่หอบไวอ่ะ นะครับนะ เพราะกระดูกโครงสร้างของเขาบาง นะครับ เคสนี้มันก็มีส่วนด้วยนะครับนะมันก็จะทำให้ไก่ของเรานั่นหอบหอบไว นะแล้วหอบหอบหอบจัดด้วยนะครับนะ เราควรหากระดูกหนาๆนะครับกระดูกหนาๆ นะฮะ จับตัวได้นะครับจับตัวได้ นะจับตัวนี่เราจะรู้สึกเลยว่าเป็นกระดูกไก่ใหญ่ นะ นะกระดูกหนานะครับ นะ เราจับดูนี่เรารู้แล้วกระดูกบางกระดูกหนานะครับ นะ กระดูกบางเนี่ยบางทีเราจับไปนี่ตัวนิ่ม เละเลยนะฮะ นะนั่นแหละ นะครับมันจะทำให้ไก่ของเรานั้นหอบแรง นะครับแต่การหอบนี่มันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าหอบจัดไป เรามีวิธีแก้แบบนี้ นะครับนะหลายคนนะครับหลายคนหลายเคส ที่เอาไปทำกิจกรรมมาหอบหนักๆนะครับ กลัวไก่เขาเป็นอะไรนะฮะนะก็กาดน้ำเลยให้น้ำเช็ดหน้าเช็ดตา ให้น้ำให้ นั่นแหละครับมันมันถึงทำให้ไก่เคยตัว นะ หอบมากๆนะหอบมากๆ
ท่านกำลังรับชมช่องสอน Sai Rung
เดี๋ยวก็
คุณหนุ่มถ่ายภาพ
เอามากาดน้ำ
Sai Rung รายงานสวัสดีครับ
นะกาดน้ำเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะครับ นั่นแหละครับ มันจะทำให้ไก่เคยตัวได้นะครับนะ เราถึงบอกว่า ให้จับไก่มานะครับเวลาไปทำกิจกรรมเราไปจับไก่มาเนี่ย นะครับ ให้หย่อนคอเช็ดหน้าเช็ดตานะแล้วก็ให้กินน้ำพอเอาเข้าสุ่มเลย นะครับ พอเขาหายหอบนะฮะเราก็เอามาเช็ดเนื้อเช็ดตัว นะแล้วเอาไปใส่แดดนะครับ แล้วก็พอตัวแห้ง เราก็จับ เข้าร่มเลยนะครับนะ นี่แหละครับนะวิธีการฝึก ที่ไม่ให้ไก่หอบมากนะครับ เพราะบางคนนะ นะครับบางคนก็ เห็นไก่เราหอบมากๆนะเช็ดเนื้อเช็ดตัวใหญ่เลย นะครับนั่นคือผิดนะฮะนะ และอีกอย่างหนึ่งไก่กระดูกบางกับไก่กระดูกหนานะครับมันแตกต่างกัน ไก่กระดูกหนานี่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย การหอบของเขานี่ มันก็จะไม่รุนแรงเหมือนกับไก่บาง นะอย่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเนี่ย นะมันจะมีความหอบมากกว่า นะครับ นั่นคือกระดูกบางด้วยนะครับปอดเขาเล็กนะฮะ นะ ก็เอามาบอกเพื่อนๆกันนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นะครับก็เอาไปทำตามดู นะครับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วย นะครับกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ฟังและได้ประสบการณ์ จาก สอ Sai Rung นะครับนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ